สวัสดีครับทุกท่านครับ คลิปนี้มาทดสอบงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวเล็กๆ ตัวนี้ครับ เป็นรุ่น SM ขีดหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ขีดหนึ่งสองครับ ตัวนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ สิบสอง โวลต์ ก็เอาแบตเตอรี่ลิเธียม ฟอสเฟตครับมาทดสอบ นี่ แบตเตอรี่ตัวเก่งเลยนะครับ นี่เอาไว้ใส่รถเนต้าครับเอาไว้ซ่อมรถเนต้าเอามาลองอินเวอร์เตอร์ด้วยครับ ตอนนี้ก็เปิดใช้งานอยู่นะครับ มีทั้ง เอ ซี in เอ ซี out แบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ตัวนี้เลยครับ แล้วก็แผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้ฝนตกครับ ใช้ switching แทนไปเลยครับ เดี๋ยวพามาดูที่หน้าจอกันครับ มาดูที่หน้าจอครับ จะเห็นว่าตอนนี้นะครับมีไฟจากการไฟฟ้าอยู่ครับ มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องนะครับ ชี้ลงแบตเตอรี่ครับ ไฟจากแผงเข้าเครื่องจ่ายให้โหลดก่อนเลยครับ โหลดตอนนี้นะครับ ใช้โหลดอยู่ที่ไม่ใช่น้อยๆนะครับ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ โหลดที่ หนึ่งพันแปดสิบ วัตต์ครับ กับเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ใช้ไฟจาก switching แทน แผงโซลาร์เซลล์นะครับ นะเหลือชาร์จที่ สิบเก้า แอมป์ครับ ไฟจากแผงมาที่ หนึ่งพันหกร้อย ครับ จ่ายให้โหลดที่ หนึ่งพัน อีก หกร้อย ก็ชาร์จลงแบตเตอรี่ครับ ไฟจากแผง สองร้อยยี่สิบห้า โวลต์ครับ ไฟจากการไฟฟ้ามารออยู่เฉยๆนะครับ จะมีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าก็ต่อเมื่อแบตเตอรี่ต่ำเท่านั้นนะครับอินเวอร์เตอร์ไฮบริดตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ เวลา มันยังไม่มีการบายพาสนะครับ นะตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์นะครับ เอ ซี in ครับจะเป็นศูนย์แต่เวลาที่มันบายพาสอยู่นะครับ มันก็จะเป็นแรงดันของการไฟฟ้านะครับ ผมปิดโหลดนะครับ พอปิดโหลดครับ เรา fix การชาร์จไว้ที่ ยี่สิบ แอมป์นะครับ มันก็จะชาร์จที่ ยี่สิบ แอมป์ครับ แบตเตอรี่มีที่ สิบสามจุดเก้า นะครับ ก็ตั้งเต็มไว้ที่ สิบสามจุดแปด ครับ ตอนนี้มันเป็น โวลต์ลอยอยู่ครับ อ่า มันเป็นโวลต์ชาร์จอยู่ โหลดศูนย์วัตต์ครับ หลายคนถามครับ มันทำไมไม่แสดงแรงดันด้าน เอ ซี in ครับ เพราะว่ามันไม่มีการบายพาสครับ เห็นว่ามีไฟรูปเสาไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะลองตั้งให้มันบายพาสดูครับ เอาอยู่นำหน้า พอมันบายพาสปุ๊บ จะเห็นว่ามันแสดงแรงดันด้าน เอ ซี in ทันทีครับ มันเป็นปกติของรุ่นพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ มันก็จะไม่แสดงแบบนี้นะครับ ผมปิดไฟในด้านแผงก่อนนะครับ สวิตชิ่งลั่นเลยครับ เพราะว่ามันมีไฟจากการไฟฟ้า ไปร่วมชาร์จด้วยครับ ตอนนี้ผมตัดไฟจากการไฟฟ้าออกไปนะครับ มารออยู่เฉยๆครับ เหลือแต่แบตเตอรี่อย่างเดียว ครับ เครื่องก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ทดสอบให้ดูคร่าวๆนะครับ พอให้รู้ว่าเครื่องใช้งานได้ก็พอนะครับ เครื่องนี้ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็ใช้โหลดได้เท่านี้แหละครับ ถ้าเกินกว่านี้ก็อาจจะพังอีก ครับ สายแบตเตอรี่ก็สำคัญ เห็นว่าตอนนี้ผมใช้สายแบตเตอรี่เบอร์ ยี่สิบห้า เลยนะครับ เส้นใหญ่ๆครับ นะ ใช้โหลดแค่พันวัตต์ครับ กินกระแสแบตเตอรี่จะร้อยแอมป์แล้วนะครับ เป็นธรรมดาของระบบ ระบบ สิบสอง โวลต์ครับ ยิ่งแรงดันต่ำครับ จะกินกระแสเยอะ ครับ เป็นเรื่องปกติ เอาละก็ถือว่าใช้งานได้แล้วครับ เครื่องนี้ นะ ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันครับ เครื่องนี้เป็นของคุณณัฐวุฒิครับ จังหวัดอุบลครับ พร้อมที่จะจัดส่งครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม